เว้ย ดาวตกเต็มท้องฟ้าเลย ต้องหาที่หลบ
เย่แล้ว ไปหลบที่ไหนดีล่ะ
เว้ยอะไรตกลงมาในหนองน้ำเนี่ยหนีดีกว่า หนีไปไหนดีอะหนีไปหาตาต้าตีตี้โตโต้แล้วกัน ตาต้าตีตี้โตโต้ช่วยด้วย
เสียงโลฟัสนี่ เราอยู่ในห้องใต้ดิน
น่าจะสงบแล้วนะ
ออกไปดูกันเร็ว
ป่าเสียหายเยอะมากเราออกไปดูเพื่อนๆกันเผื่อมีใครบาดเจ็บ
ฉันไปกับตาต้า พี่โตโต้ไปกับโลฟัสนะ